สวัสดีนะครับทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมคนดีคนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือหายไปโคตรนานนะฮะเนื่องจากว่าช่วงนี้ก็งานโรงเรียนนะครับ หายไปนานไม่ใช่อะไรนะไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ งานโรงเรียนล้วนๆนะฮะทัศนศึกษาเอ่ยประเมินเอ่ยบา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 เยอะแยะมากมายนะครับ ก็วันนี้จะมีคอนเทนต์นะครับคอนเทนต์ตัวนี้จะอัดอยู่ใน iPad นะหน้าจอก็จะออกแบบ เป็นช่องเหลี่ยมๆหน่อยๆมีขอบดำด้านข้างซ้ายขวานะวันนี้นะครับอยู่ใน ID หลักนะครับ แต่ว่าเป็นเซิร์ฟรองนะครับผมเวล 99 นะครับ สายฟรีเหมือนกันนะครับตัวนี้ซึ่งเป็น ID ที่สะสมตัวที่
鬼でも竜でも俺はいけるぜ。
meta อินเดียนะฮะ <laughs> คือเป็นตัวที่เขาไม่ใช้กัน
趣味でヒーローをやっているものだ。
วันนี้นะครับจะมานี่ครับผมมาใช้ของที่ดองไว้นั่นก็คือตัวเบาะแสผมมีเบาะแสอยู่ 4,600 4,600 นะครับ จะมาเปิดนะครับโหมดสำรวจตัวเนี้ยสำรวจให้มันหมดเลยนะครับ เบาะแส 4,600 เนี่ยก็น่าจะเปิดกันทั้งคืนนะครับ ก็เตรียมแบตไว้อยู่ประมาณ 66% นะ 66% นะครับ อันนี้คือเกริ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไอ้ 4,600 เนี่ยเราจะได้อะไรมาบ้างนะครับในการค้นหาเบาะแสนะครับสำรวจไซตามะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวอันนี้เป็นการเกริ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มทำการสำรวจแล้วก็จะปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับผมแล้วก็เจอกันอีกทีนะครับผมในตอนที่มันสำรวจเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลาตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณเดี๋ยวดูก่อนตอนนี้3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่มตอนนี้3 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยไปเจอกันนะครับ ตรงประมาณ เสร็จนี่แหละ อันนี้ผมเริ่มจับเวลานะประมาณ5 วิ 6 วิ 7 วิ 8 วิ 9 วิ 10 วิ 11 วิ 12 วิ 13 วิ 14 วิ 15 วิโดยประมาณนะครับ15 วินาทีโดยประมาณ แล้วก็เริ่มมันใหม่นะครับ ก็ประมาณ 20 วิโดยประมาณเนาะโอ้เดี๋ยวเราไปดูตอนสำรวจเสร็จสิ้นเลยแล้วกันเนาะ
ฮัลโหล test test นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืน 15 นาทีนะ ก็หมดเป็นที่เรียบร้อย เบาะแสไปครบ 10 เรื่อง เดี๋ยวมาดูนะครับว่า
趣味でヒーローをやっているものだ。
เราจะได้ เพชรเท่าไหร่นะครับ โอ้โห สรุปรวมนะครับ เราได้เพชรไปประมาณ 4,625 เพชรนะครับ แล้วเราก็ได้ปองม่วงมาอีก 4,590 นะครับ ดูอย่างอื่นนี้ ได้กุญแจไข่ซับ 32 ไว้กุญแจ 1 กุญแจ 2 กุญแจ 3 อย่างละ 30 ได้ตำรา skill เนอะโอ้โห 900 เฮ้ย เกือบพัน มีตั๋วเพิ่มปีศาจด้วยนะครับ โอ้โห 52 อัน ฮีโร่ 42 นะครับ แล้วก็เป็นพวกตำรา skill แล้วก็ EXP เงินได้มา 12M เลยนะครับผมเหรียญไซตามะได้มา 17,000 นะฮะ เดี๋ยวเป็นคลิปหน้า เดี๋ยวเอามาเป็นเปิดคลังสมบัตินะครับ 30 อันไปเลยครับรัวๆจุใจนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็คงขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมจะนอนแล้วนะครับ บ๊ายบายครับจุบิ